พี่ครับ ยังคิดถึงอยู่นะพี่ฮารุ แล้วก็อยาก จดหมายลา ได้เจอสักที สิ่งที่พี่เขาได้ลาไว้ ถึงทุกคนในห้อง เมื่อจากผม นั้นโดนเรียกตัว ไปยังสถานที่ แล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวผม และอยากจะขอทุกคน ต้องหน้าทุกคนเหรอ แต่ผมทำไม่ได้ ผมจริง จี จริงจะ จริงอยาก ขอโทษเหรอ มันอ่านยากจังเลยนะพี่เขียนอะไรเนี่ย จากใจ และลาก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ เมื่อ มีโอกาสจากฮารุ นี่คือประวัติรู้ความจริงแล้วเนี่ย ลาก่อนพี่ชาย ไว้ว่างไว้มาเจอกันในโลกความฝันนะครับ ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง ไงพ่อ
อ่า
น่ากลัวเหลือเกิน
ตอนนี้ในโรงเรียนเรามีสอง ตอนนี้ในโรงเรียนเรามีสองคนที่ห้ามตาย
ใคร
นี่
ใคร
นะ
อ่าก็ผมกับคุณตอนนี้คือเราอย่าเพิ่งตาย
ใช่ยังไม่ตายเลย
อย่าเพิ่ง ฮัลโหลทุกคน
ไม่เข้าใจอ่ะพานลงมาอุ้มเราไปนู่นไปนี่ตอนพานลงไม่อยู่เราอุ้มกันเรา
เออ อยู่กับพ่อครับเนี่ยเขียวๆเนี่ยข้างล่าง
นี่ โดดไปเลยอยู่นี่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 
นี่แกอย่าลักพาตัวเด็กดิ
ลูกเป็นลูกเขา
เอ้า ครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเอ้ย
อันนี้ครัวเอ้ยไม่ใช่ไอ้ฟู้ด
แล้วครับ
ชิโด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 
นี้เข้ามาหา
ครับผมครับผม
เรียกแม่สิลูก
เออมีแม่อยู่แล้วอ่ะแม่อยู่ในตัว
เอ้ย
เสียใจนะมีแม่อยู่แล้วนะ
ไหนอะแม่
แป๊บนึง
มีแม่แล้ว
ไหนอะแม่
ก็เปลี่ยนร่างอ่ะ
นี่ไง
คุณผีว่าอะไรทำไมมันมีประตูลับตรงนี้ด้วยใช่ไหม
รู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนจะมีรู้สึกเหมือนโรงเรียนนี้ฆาตกรมันจะมีอะไรไม่รู้ระเบิด
อะไรอ่ะเจออะไร
หาอะไรอ่ะ
เจอเป็นชักกระบอกเลย
โอ้ย
แต่เก็บไม่ได้ชักกระบอกเต็ม
เป็นไง
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน
รู้สึกเหมือนตอนเราคุยกับผอร่วมกันอยู่ตรงลานประลองใช่ไหมอ้าวเขาหนีเขาแยกกันแล้วอ่ะโอ้อะไรอ่ะ
<laughs>
นี่เขาไปอะไรกันของ
ก็ไม่รู้ครับไม่อ้าว
เพราะว่าแบบระหว่างอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยเขาแบบมีความสัมพันธ์แปลกๆมาก แบบมันไม่ได้นะ อืม มีการแบบมันเป็นห่วงบรรยายตอนตกนะฮะ
เออ
ให้คะแนนความหมองคู่นี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับตากล้อง
10 เต็ม 10แล้ว <laughs>
เหมือนเรามาเป็นอะไรวะเขาเรียกอะไรวะเอออะไรอ่ะ อืม
ขออนุญาต กูยาวใช่ไหม อะไรอันนี้หน้าที่หนึ่งในตอนนี้ฉันมองกระจกฉันจำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันเคยเป็นใครในตอนแรกฉันเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่รักสนุกฉันไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีเสียงไม่มีชื่อ มีแต่เศษความทรงจำของคนที่ฉันได้ฆ่าไป
เสียงวิ่ง เพราะเสียงวิ่งรู้สึก
ฉัน ฮะฉันชิ้นส่วนของทุกคนไว้ทีละเศษ ทีละชื่อทีละเสียงกรีดร้องทีละใบหน้าที่หวาดกลัวและเต็มไปด้วยเลือด มิเชลเป็นคนที่เก้าที่มองเห็นฉันอยู่อย่างชัดเจนเธอไม่เห็นหน้า เธอไม่เห็นหน้าหนีในตอน ที่ฉันยืนอยู่ข้างหลังเธอไม่หลบตาฉัน แม้ในขณะที่ฉัน มีตาที่แปลกประหลาดและเพราะเหตุผลนี้ฉันจึงจำเธอได้ดีกว่าที่เธอจะ จำตัวเองอีก เธอยังไม่ตายเธอยังอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ตัวหนัง <coughs> ตัวหนังสือเบอร์ ลาซารัส ไม่ใช่แค่ชื่อแต่ มันคือสภาพ มันสิ่งที่เหลืออยู่จากตัวตนของคนที่ถูกแยกชิ้นส่วนนั่นก็คือทุกคนที่โดนฉันฆ่าแต่ตอนนี้คือตัวของฉัน ที่ไม่ใช่ฉันอีกต่อไปแต่ยังไงฉันก็ยังรักในการ ถูกจดจำเพราะการจดจำฉันก็เหมือนให้พลังกับฉัน และเมื่อใครข้าง คนรู้จักชื่อฉันและพูดชื่อฉันนั้นออกมา เขาก็จะเริ่มเห็นฉันหรือได้ยินเสียงของฉัน เธอ ฮะเธอคนล่าสุดคนนั้นเด็กคนนี้เพื่อนเพื่อนรักของมิเชล ฉันเห็นเขาที่แม่น้ำหน้าหอพักนักเรียน เขาพยายามเขียนเรื่องของฉันพยายามเตือนคนอื่นมันน่ารักดีนะ แต่เหมือนว่าเธอจะลืมอะไรไปหรือเปล่าฉันไม่ใช่คนปกติทั่วไป แต่ฉันคือผลลัพธ์ของความกลัวที่ไม่มีชื่อ เสียงกระซิบที่ไม่มีใครเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา ของความคิดที่พวกเขาพยายามที่จะ ลืมฉันแต่พวกเขากลับจำฉันได้ดี ในทุกครั้งที่พวกเขาพยายามที่จะเขียนถึงฉันมันก็กลายเป็น จริง ขึ้นมามากขึ้น แต่อย่าเข้าใจฉันผิดล่ะ เพราะฉันไม่ได้ฆ่าเพราะเกลียดแต่ฉันฆ่าเพราะความสนุกต่างหาก แต่ความสนุกนั้นมันต้องแลกมากับความทรงจำของคนอื่นๆความทรงจำของนี่ไอ้ยความทรงจำของ พวกนี้มันช่างน่าขำ ในคืน วันนี้ฉันจะอยู่ รอบหอของเธอ ฉันจะไม่รู้ไม่เห็นฉันในครั้งแรก แต่ถ้าเธอเรียกชื่อฉันอยู่ในใจหรือคิดถึงฉันแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ฉันจะอยู่ข้างหลังของเธอทันที เธอจะเห็นฉันพร้อมรอยยิ้มและเสียงของคนที่เธอสนิทด้วย และฉันเพิ่งรู้ว่าความสนุกที่แท้จริงคือเสียงกรีดร้องของคนที่กำลังจะตาย หมดแล้วไป
หมดแล้วเธอก็หยิบเล่มใหม่สิ เธอจะมาโยนให้ฉันทำไม
อันนี้ฉันเจอ หน้าที่หนึ่งฉันรู้ความลับของ โดนฉีกขาดแล้ว เขาไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดว่าเป็นเงียบ สุภาพ ยิ้มข้างๆ ใครจะคิดว่าข้างในซ่อนบางสิ่งบางอย่าง ที่คิดเคี่ยวเอาไว้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรู้ แต่เมื่อเห็นมันฉันก็ถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว มัน บันทึกนั้นตัวหนังสือมันคงเบลอมันถูก จงใจเลยหรือถูกเผาแต่พอเพลงดีๆบางคำยังอยู่เลือด ยังอยู่ไม่ใช่ความผิดของฉันฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ นั่นคือสิ่งที่ฉันเขาเขียนหรืออาจจะเป็น คำสารภาพ นี่มันอะไรกันแน่ทำไมไม่มีใครถามไม่มีใครสงสัยทุกคนดูเฉยชากันไป หรือบางทีฉันกำลังเป็นคนเดียวที่ยังไม่ลืมไม่สิ ฉันกำลังถูกลืมต่างหาก เมื่อคืนฉันฝันเห็น ไฟทุกอย่างถูกเผาเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยินหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ฝัน ฉันจำเขาได้แววตาสีเข้มที่ไม่มีประกายชีวิตใบหน้าลายราบเรียบ ไร้อารมณ์ จนเหมือนไม่ใช่มนุษย์มือของเขาเย็นเฉียบ ราวกับไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงตอนนี้เขาเข้าไปใกล้คนนั้น ฉันได้กลิ่นบางอย่างเขาไม่พูดอะไรสักคำเพียงแค่มองแล้วลงมือ ถ้าข้อความนี้รอดไปถึงใครสักคนได้โปรดอย่าหยุดที่คำถามเพราะคำตอบอาจเป็นสิ่งเดียวที่ยังพาใครบางคนรอด แม้ฉันจะไม่มีโอกาสได้รู้อีกแล้วจากมิเชล พวกเขาบอกฉันว่ามิเชลตายแล้ว แต่ฉันยังจำได้ว่าเมื่อคืนก่อนฉันยังเห็นเธออยู่ตรงน้ำพุอยู่เลย ผมของเธอขาดเนื้อขาด หน้าของเธอมีรอยแผล แต่ตาของเธอจ้องมองมาที่ฉัน เขาไม่ได้พูดอะไร แต่แววตานั้นเหมือนกำลังมองฉันอยู่ อย่าเดิน อย่าเดินต่อไป ให้หยุดอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว ฉันเจอชื่อของมิเชลในสมุดบันทึกเล่มเดียวกันกับของเขาคนนั้น ชื่อของมิเชลถูกขีดฆ่าแล้วเขียนใหม่ เขียนซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกระดาษขาด แล้วพอฉันอ่าน จนจบมันเขียนว่าสมบูรณ์แล้ว หนังสือเบลอ ลาซารัส ไม่ใช่แค่ชื่อแต่มันคือคำเรียก มันเหมือนเป็นบทบาทที่เขาได้รับหรือบางอย่างที่เป็นอยู่ มีคนเคยบอกฉันว่าเขาไม่เคยอยู่ใน ไทเขียนนักเรียนเลย ไม่มีรูปไม่มีประวัติไม่มีที่มาของตัวเองเรารู้เพียงแค่ว่าเขาละช่วงต่อจากโดนฆ่า เขาไม่ได้อยู่ใน ทะเขียนนักเรียนแต่พวก เราทุกคนกลับรู้จักเขาในฐานะ หนังสือเบลอ ฉันลองถามเพื่อนห้องตรงข้ามหรือมิเชลเพื่อนรักของฉันเขาบอกแค่ว่า โดนขีดฆ่าเป็นเพียงแค่คนในโรงเรียน ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของเขาได้แต่ทุกคนจำได้ว่าเขามีแววตาที่มองพวกเราแปลกๆฉันเห็นเขาในวันที่มิเชลโดนแขวนคอเขาเดินผ่านพวกเราเขาไม่พูดเขาหันกลับมามองแต่ฉันเห็นรอยเลือดที่มือของเขาและกลิ่นคาวเลือดออกมาจากตัวเขา ครั้งหนึ่งฉันเดินเล่นอยู่ฉันเจอกล่องลับกล่องหนึ่งฉันเปิดมาดูแต่ในกล่องนั้นฉันเจอลายนิ้วมือ ตัวอักษรว่าขีดฆ่ากระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า หนังสือเบอร์ไม่ได้ฆ่าเพื่อความตายแต่เขาฆ่าเพื่อความสนุก และกระดูกส่วนขาของมิเชลเพื่อนรักฉัน ในคืนนี้ฉันจะลองเดินหาหลักฐานเพิ่มเกี่ยวกับ โรคขีดฆ่าลาซารัส ถ้าหากฉันไม่กลับมาแล้วใครก็ตามที่เจอสมุดบันทึกเล่มนี้อย่าหันหลังกลับเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากเขาและจงจำไว้ว่า ถ้าคุณรู้จักชื่อของเขาแล้วได้โปรดอย่าเรียกชื่อเขาเพราะนั่นจะเป็นสัญญาที่ทำให้เขา ได้รู้ว่าคุณจำเขาได้ แล้วก็ ทำไม ทำฉันถึงถ่ายภาพเขาไม่ติดกันนะนี่มันหลักฐานที่สำคัญเลยเชียว วิธีจัดการ วิธีกำจัดโดนฉีกขาด พูดสกุลของบุคคลนั้นอ่านไม่ออก ครึ่ง ห้ามพูด ขาดหรือเกินเด็ดขาดไม่เช่นนั้น ทุกอย่างจะพังทุกสิ่งที่ทุกคนสร้างจะหายไป และจำไว้ว่า อย่าไว้ใจเขาคนนั้นเขาคนนั้นคือตัวอันตรายหมดแล้วครับ